มาดูกันนะครับผมที่เกมกลางกระดานนะครับผมที่สู้กับ อ่า พันเจ็ดนะครับ โครงสร้างนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ได้เปรียบนะครับเบี้ยคู่กลางกระดานเต็มๆเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยผมเกมนี้เนี่ยผมอาจจะเดินขุนค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ ช้านะครับบุกช้าไปนะครับทำให้ขาวเนี่ยเขาเซตตัวทันนะครับ เห็นไหมฮะจริงๆเขาไปกองด้านล่างหมดแล้วนะครับ จริงๆเซตตัวแทบจะไม่ทันแล้ว แต่ว่า ผมผมผมช้าไปนะฮะบุกช้าไปนะครับอ่าทำให้เขา ค่อยๆที่จะม้วนโคนขึ้นมาเห็นไหมฮะผมอ่า ขยับขุนเข้าหาที่ปลอดภัยนะครับอ่าเล่นเซฟเกินไปนะครับ ทำให้อ่า ความความความเร็วในการเดินนะครับ มันมันช้าในการบุกมันช้านะฮะทีนี้เขาแต้มเนี้ยพอเราลงมาเนี่ยมันเป็นการอ่ากันเรือตัวเองนะ ทีนี้เขาเห็นจุดอ่อนนะครับ นี่คือจุดอ่อนนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าเขาพังตรงนี้ได้เนี่ย มันก็อันตรายนะเพราะเราเลือกที่จะเล่นมาเอาขุนมาเก็บแล้วนะครับ เขาเลย ทำการโยนตำแหน่งนี้ทำให้โครงสร้างของผมนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่จุดนี้ไปนะครับผม ก็จริงๆควรที่จะเอาเม็ดนะครับ กินเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยกินเข้ามา แล้วก็อาจจะแทงขึ้นไปนะครับ แล้วโยนม้าเข้ามารุกอะไรทำนองนี้นะครับ อ่าเพราะว่าตัวนี้น่าจะยังไม่ขาดนะก็น่าจะอีกพักหนึ่งเลย แล้วก็ อ่ากรณีอื่นนะครับ ก็ อ่ายังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับอ่ะก็ไปดูกันก่อนนะครับ ก็ช็อตนี้ผมเลือกที่จะอ่า โยกมานะครับ เพื่อที่มาผูกเม็ดไว้นะครับ ไม่ให้มันพังนะครับ เดี๋ยวจะเอาโคนขึ้นไปนะครับ ให้เขาเห็นนะครับเขากินเลยนะเพราะม้าเขากลับมายืนตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะอ่านะครับ ก็อ่าเราก็เริ่มสุ่มเสี่ยงที่จะเสียตัวนี้นะครับ จริงๆถ้าเอาแบบอ่าเซฟพานะครับ ก็เค้นโคนขึ้นไปนะครับ เค้นขุนแล้วก็พยายามจับกินตัวนี้นะครับ ก็คาเบี้ยคู่ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยก็เลือกที่จะ ยันขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาม้าตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งการยันเข้าไปในเบี้ยคู่ตรงกลางมันแตกนะครับ ก็ ค่อนข้างเสี่ยงเลยฮะเกมนี้ นะครับอ่าทีนี้เขาแทงมาเราโยนม้าเข้าไปเห็นไหมฮะเขาจะได้แตกออกนะครับ ซึ่งอ่าถึงจะหมดม้าตัวนี้แต่มันเป็นทางไหลของโคนเขาหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะ คือเขามีอำนาจในการใช้จากที่ไม่มีนะครับ ก็เป็นอ่าเป็นการเดินที่ผิดพลาดนะครับ เป็นการเดินที่ผิดพลาดนะเห็นไหมฮะเป็นจุดอ่อนทันทีนะครับ อ่าเขาว่าขยันโคนขึ้นมานะครับเราก็เอาม้าลงล่องไปก่อนนะครับกันเรือด้วยนะครับกันเผื่อต่ออะไรเงี้ยนะครับอ่า เนี่ยเขาก็มาเห็นไหมฮะทั้งม้าทั้งโคนมาได้ก็แปลว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นต่ออะไรเขาแล้ว <laughs> นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียโครงสร้างไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเล่นต่อนะครับอ่าเราต้องเล่นต่อ พอช็อตนี้เขาเริ่มโยกเราก็ต้องหาจุดอ่อนนะครับตั้งตำแหน่งเขามาผูกพอดีเห็นไหมฮะ คือตอนนี้เราไม่ค่อยดีแล้วเพราะเขาเข้าแท่นอะไรให้ครบหมดเลยนะครับตัวละครเขาใช้งานได้หมดนะครับเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบ ทีนี้เราก็พยายามจับจุดอ่อนไปเรื่อยนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ถ้าเขาถ้าเขาออกมาเราก็อันนี้หลุดนะครับอ่าแต่เขาก็กินตัวนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขากินตัวนี้เราเราก็ลำบาก พอสมควรนะครับแต่เราก็สวนนะครับก็สู้กันนะแต่เขายังยังไม่เอานะครับ อ่านี่เขากินเลย อ่าเขากินเสร็จแล้วก็สวนเลยนะครับ ตูบนะครับตูบเข้าไป อ่าเข้าเรือมานะครับกินเข้าไปนะฮะ อ่าพอมาช็อตนี้ก็อ่าคลี่คลายนะครับก็รีบเล่นเอาเสมอดีกว่านะครับสำหรับ อ่าทรงนี้นะครับจริงๆก็เค้นเค้นสู้ต่อได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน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 ก็วิ่งมาหงายอีกนะครับก็เลยอ่าเดี๋ยว อ่าคำนวณเอาเป็นเสมอดีกว่านะครับอ่าเขาตีลุกนะครับนี่ฮะช็อตนี้ครับ เห็นไหมฮะ จริงๆช็อตนี้จริงๆเราหนีเฉยๆก็ได้นะครับหนีเฉยๆก็ได้นะครับเขายังไม่มีอะไรนะครับเต็มที่เขาจะมาลุกตรงนี้นะครับแล้วก็สะบัดมาเปิดลุกตรงนี้อ่านะครับผมก็เลยอ่ะ งั้นต่อต่อเรือไปให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเสมอ อ่านี่ครับแล้วให้เขากินตัวหนึ่งเพื่อที่จะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใช้ม้าตัวนี้มาตัดพวกนี้เอานะครับก็เสมอกันนะครับ เกมก็จะค่อยๆโยกกันไปแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะก็แลกกันไป เพราะว่าเกมนี้เราเอ่อไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ อ่าพันเจ็ดนะฮะ ก็ถ้าเกิดพลาดนิดเดียวก็ต้องรีบหาเสมอนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยเราเอาขุนมาเกาะตัวนี้ไว้นะครับ อ่า และที่เหลือก็เป็นเรื่องของปลายกระดานนะครับในทรงนี้เสมอแล้วนะฮะอ่าเสมอเรียบร้อยแล้ว อ่ะนะครับเราก็ อยู่กันนะครับกับเกมที่สู้กับคะแนนพันเจ็ดนะครับผมหลังจากที่เราสู้กันมาอย่างดุเดือดนะครับก็สรุปหมากแล้วเหลือประมาณนี้นะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับผมโดยตำแหน่งแล้วเนี่ย มันเป็นหมากที่เสมอกันนะ เพียงแต่ว่าขาวเนี่ยเขามีเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้บีบนิดๆนะครับเพราะว่าเขามีหงายสองตัวนะเห็นไหมฮะ กลับมากินได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังไง ม้าแดงของเราก็สามารถที่จะกระโดดตัดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ มีเบี้ยเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไงก็เสมอฮะคือทรงนี้ ยังไงก็เป็นรูปทรงเสมอนะครับผมก็อาจจะควรจะจับมือกันได้แล้วนะครับแต่ว่า ฝ่ายขาวเนี่ยเห็นว่าได้เบียดหน่อยๆนะครับผมเลยเลือกที่จะเบียด นะครับแล้วก็โดย เวลาของผมด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยฮะ ตรงนี้เป็นช่วงปลายกระดานครับเหลือประมาณหนึ่งนาทีนะฮะขาวเขาเลยมีเวลามากกว่าผมนะมีเวลามากกว่าผมเท่าหนึ่งนะครับเขาก็เลยพยายามเค้นฮะเกมยังไงเป็นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะนี่ฮะเขาหงายครับ อ่าผมก็เลยต้องลุกนะเพื่อที่จะกินเบี้ยตรงนี้ฟรีนะครับผมเห็นไหมฮะพอกินเบี้ยตรงนี้ได้เนี่ยหมากมันก็มันก็ confirm เสมอนะครับอ่าเห็นไหมฮะ confirm เสมอแล้วนะครับผมผมก็กดเสมอนะแต่ขาวเนี่ยเขาเห็นว่าเอ่อยังไงเวลาเนี่ยมันก็ มันก็เป็นรองนะครับผมชนะเวลาได้แน่ๆนะครับก็เลยเลือกที่จะโยกม้ามารุกนะครับปฏิเสธการเสมอไป นะครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องครองสติฮะเล่นต่อครับผมจับเบี้ยครับอ่าเราก็ต้องมาผูกครับอ่าตามปกตินะฮะเราก็ไม่ควรให้เขากินฟรีนะครับแล้วก็หงายสู้ไปเลยฮะ ทีนี้เขาเอาขุนติดครับผม เราก็ติดเข้าไปบ้างนะฮะทีนี้เขายังลุกไม่ได้นะครับอ่ายังเข้ามาลุกไม่ได้ นะครับเขาก็ค่อยๆเอาตัวละครเข้ามานะครับแล้วก็โค้งนะครับนี่ฮะโค้งมากินเลยนะครับเพื่อที่จะแบบให้มันตัวละครมันชัดเจนไปเลยนะครับว่าเสมอกันนะครับนี่ครับผมเขามาผูกด้วยนะฮะโอ้โหเป็นไง อ่าช็อตแบบนี้เราต้อง เราต้องครองสติดีๆนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขาโยนมาให้ฟรีๆเลยเห็นไหมครับคือช็อตเนี้ยเราอยู่ที่นาทีหนึ่งนับเป็นวิแล้วนะครับก็ต้องเอ่อดูให้ดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรากินเข้าไปนะครับเขาก็โดดตีลุกมาเราเสียม้าเลยนะครับอันนี้ถึงแพ้เลยนะอ่านะครับไม่ดีนะครับ หนีไปก่อนครับผมทีนี้เราก็พุ่งมาหาม้าเลยนะครับหมดเรื่องไปเพื่อที่จะกินตัวนี้ตัวมันก็เท่ากันแล้วนะครับอ่าทีนี้เขาเบียดครับเห็นไหมฮะเขาไม่ยอมฮะ อ่าเราก็นั่นแหละไม่ยอมใช่ไหมเราก็นี่เลยนะครับเค้นเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะเอาขุนเค้นเข้ามานะครับจ่อกินอ่าจ่อกินช็อตนี้เราจะเดินกันเร็วมากนะครับ ทีนี้เขาไล่ม้าอีกฮะเห็นไหมฮะเขาจะพยายามที่จะบีบเรานะครับตอนนี้พื้นที่ขาวเขาจะเล่นแบบบีบเข้าหาขุนเราอย่างเดียวเลยนะฮะ อ่าเราก็โยกมานะครับ confirm เพื่อที่จะกินฟรีนะฮะทีนี้ขาวก็ทิ้งเลยครับเห็นไหมฮะคือเขาไม่ยอมให้ให้ต่อเสมอนะครับคือถ้าเอาม้ากินสับกันเนี่ยมันเสมอละ นี่เขาไม่ยอมนะเขาเลือกที่จะเก็บม้าไว้เห็นไหมฮะตัวเท่ากันเลยนะครับไม่รู้เขาจะเอ่อเค้นอะไรนะครับอ่ะเราก็ ไหนๆมาถึงนี่แล้วรู้นะครับว่าเอ่อในห้าสิบวิสุดท้ายเนี่ยเราต้องครองสติเพื่อที่จะเล่นสู้นะครับกับฝ่ายสีขาวนะฮะ อ่ะเขาก็โยกไปเรื่อยฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้เราเราโดนไล่เรื่อยๆเลยครับเห็นไหมฮะเราโดนบีบพื้นที่ไปเรื่อยครับเนี่ยม้าตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็ต้องหนีครับผมทีนี้อ่าเราหนีมาจุดเนี้ย ไอ้จุดที่เรากลัวก็คือการที่เขาเดินเบี้ยลงมาซอกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเดินมาปุ๊บเนี่ย อ่าเราจะโดนบีบพื้นที่เข้ามาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะเดินยากมากขึ้น อ่าทำให้อ่าเราเสียเวลาในการคิดนะครับซึ่งห้าสิบวิเนี่ยมันมันมันแทบจะไม่มีอะไรพอนะฮะในการหนีเพราะว่าเขาจะโยกไปโยกมานะครับอ่าเขาจะล้อไปล้อมานะเพื่อที่จะเอาชนะเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเดินตัวละครที่มันอ่า safe ไม่ให้เขาเข้ามาได้ง่ายนะครับแล้วก็เดินให้ง่ายที่สุดก็คืออาจจะเดินเบี้ยตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยเขาเดินอะไรแล้วก็ขยับเบี้ยเห็นไหมฮะเขาเดินอะไรเราขยับเบี้ย เพื่อลดนะครับ ลดระยะเวลาที่เราเสียไปนะครับ เนี่ยช็อตประมาณนี้เราอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าวิแล้วนะครับ คืออ่าค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับผมแล้วก็จะแพ้เวลาเอานะฮะ อ่ะเราก็โยกไปเรื่อยนี่ครับเขาเริ่มลุกแล้วฮะ อ่าเขาเด้งกลับไปเราเด้งขึ้นมานี่เลยครับ เพราะว่าเราเราคิดไม่ทันแล้วนะครับ เราต้องรีบเดินนะครับ เพื่อที่ให้เขาเปลี่ยนท่ามั่งอะไรมั่งนะครับ นี่ฮะเห็นไหมเขาเปลี่ยนท่าแล้ว ปุ๊บมาช็อตนี้เสร็จเราลงเห็นไหม อ่านะครับ เห็นไหมครับ แต่ช็อตแถวนี้ดูดีๆนะครับ จับตาดูดีๆนะฮะ แถวนี้จะเริ่มมี trap นะครับ มีการวางกับดักได้แล้วนะฮะ โดยการที่ขุนเขาลงมานะครับ เห็นไหมใครๆก็ลงครับ เพราะว่าเอ่อมันเป็นช็อตที่ได้เบียดขุนแดงนะครับ แล้วก็หลุดตำแหน่งจากพรรคพวกออกไป เห็นไหมฮะพรรคพวกอยู่ด้านนอกหมดเลย อยู่ตัวเดียวนะครับอ่าเขาต้องเข้ามาอยู่แล้วฮะช็อตนี้นะครับผมทีนี้ มันมีเอ่อมีวางกับดักได้นิดหนึ่งนะครับจำได้ไหมฮะที่เราเอ่อพยายามไม่ให้ไม่ให้เขาเข้ามาตรงนี้นะครับอ่าเพื่อที่จะกันนะฮะ อ่าเขาก็พยายามที่จะเข้านะฮะดูดูจากทรงแล้วนะครับผม อ่าช็อตนี้นะครับ เราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาได้เลยฮะ เห็นไหมฮะเราขยับม้าเลยทันทีนะครับช็อตนี้เราเดินเร็วนะครับอ่าถ้าในเกมจริงเดินเร็วนะครับ ซึ่งเป็นช็อตบังตานะฮะอ่ามันเป็นช็อตบังตานะครับ เหมือนไม่มีอะไรนะครับผมแต่ตรงนี้นะฮะมันคือดักก้อนโตเลยครับผมนี่ครับเขาลงมาไล่จริงๆด้วยฮะแล้วเป็นไงครับ โอ้โหช็อตนี้ แก้ตัวไม่ได้แล้วครับเนี่ยฮะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับโล่งๆโล้นๆนะครับ แต่มันเป็นช็อต ฆ่าตัวตายครับเนี่ยฮะ ตายกลางกระดานเลยฮะนี่พันเจ็ดนะครับ อ่าฮะนะครับผมเหลือสี่สิบวิสุดท้ายพอดีนะครับผมโอ้โหนะครับ เนี่ยนะฮะถึงบอกนะครับผมว่าเวลาเล่นนะครับ อ่าต้องคำนึงไว้ตลอดนะครับว่าเราจะมีโอกาส เสมอนะครับที่จะ อ่าที่จะเสมอหรือไม่ก็ชนะเลยนะครับพลิกไปถึงชนะเลยนะครับต้องจินตนาการให้ถึงขั้นนั้นให้ได้เลยนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมวางแถบไว้ พอเดินเข้ามานี่โอ้โหไหว้พระเก้าวัดก็ไม่หายฮะ <laughs> ตายครับโอ้โหเป็นรูปทรงตายสวยงามครับผมกลางกระดานนะ ก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเห็นไหมฮะพันเจ็ดก็โดนได้นะครับ